ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราช่องที่พาคุณไปเจาะลึกเทคโนโลยียานยนต์และการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ R สามสิบหก รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยานยนต์ที่ถูกยกระดับอย่างเต็มรูปแบบ ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะเพื่อรองรับการใช้งานที่ทันสมัยและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น หากคุณกำลังมองหารถที่ตอบโจทย์ทุกด้านทั้งการขับขี่และการใช้งานในชีวิตประจำวัน R สามสิบหก ปี สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม R สามสิบหก รุ่นใหม่นี้มีการปรับเปลี่ยนอย่างชัดเจนในหลายด้าน โดยเฉพาะดีไซน์ที่ดูสปอร์ตมากขึ้น พร้อมเส้นสายตัวถังที่คมชัดและไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่ให้ความโดดเด่นไม่เหมือนใคร นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มระบบแอโรไดนามิกเพื่อลดแรงต้านอากาศและเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า มีการเพิ่มสีตัวถังใหม่และล้ออัลลอยดีไซน์พิเศษเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้น ในส่วนของราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับสิ่งที่ได้รับ R สามสิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด สองจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด สามร้อยสิบ แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและราบรื่น รองรับทั้งการขับขี่ในเมืองและเดินทางไกล มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ เอ ดับเบิลยู ดี ที่เพิ่มความมั่นใจทุกสภาพถนนด้านอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร และสามารถทำได้ดีกว่านี้เมื่อขับขี่ในโหมดประหยัดพลังงาน ภายในห้องโดยสารของ R สามสิบหก โดดเด่นด้วยวัสดุพรีเมียมเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสาร